ครับตอนนี้ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านลุงพลครับคืนค่ำคืนนี้ฮะ
เดี๋ยวเราจะมา คือเมื่อวันที่สิบแปด
ตอนนี้เป็นอะไรยังไงเรามาดูกันฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทางผลชันสูตรของน้องชมพู่นะครับ ตอนนั้นก็มีการ
นี่
เปิดเผยออกมาว่าผลชันสูตรผลชันสูตรศพของน้องชมพู่เนี่ยไม่ปรากฏสาเหตุการตาย แต่พบบาดแผลตามอวัยวะ ตามร่างกายและอวัยวะเพศครับ ต่อไปนะครับไทม์ไลน์ต่อไปหลังจากที่ทางผลชันสูตรเนี่ยมีการเปิดเผยออกมา ในตอนแรกนะครับก็วันที่สิบแปดพฤษภาคม
ฮะตอนนี้ ฮะเราอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
มีการเปิดพยานในพื้นที่ที่เห็นชายเสื้อส้มนะครับอุ้มน้องชมพู่
ครับ
แสงสีฟ้าขึ้นมาพี่มานา
จากหน้าบ้าน วันที่สิบเก้า
ครับ
พี่มานาดูแสงสีฟ้าขึ้นมาที่นี่ในช่องนี้ค่ะ
พฤษภาคมซึ่งพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้มาลงพื้น
โอ้ตุ้มตาม
ครับ
ที่มาติดตามตัวคนร้ายที่
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อ่ะผมก็มามาติดตามข่าวอยู่เนี่ย
เหตุการณ์ปกตินะ
มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
อ๋อฮะ อันนี้พวกเราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ต่อมานะครับวันที่
โอ้โห นักข่าวก็อยู่ตรงนี้ฮะ
ยี่สิบพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีพิธีฝังศพน้องชมพู่ตามที่เราได้เห็นในข่าวไป
มีนักข่าวมานะฮะ
คือบรรยากาศสดๆที่ด้านหน้าบ้านของลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภานะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานว่า
มีนักข่าวมาทำข่าว หน้าบ้านลุงพลในขณะนี้
บรรดา ยูทูบเบอร์ที่เริ่มทยอยมาเกาะติดที่หน้าบ้าน
ด่วนนักข่าวมาทำอะไรหน้าบ้านลุงพล
ตอนนี้ฮะเรา อยู่ตรงนี้ฮะ
ซึ่งขณะที่ทีมข่าวก็เกาะติดบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าบ้านลุงพล คุณผู้ชม
เราอยู่หน้าบ้านลุงพลครับตอนนี้ฮะมีนักข่าวมีทั้งยูทูบเบอร์สาย มานะฮะ
นักข่าวมาสัมภาษณ์อะไรหน้าบ้าน
ทางด้านของสื่อนะครับที่ทุกคน
ลุงพล
อ่ะ ทำไมมาส่องตรงนี้ตอนยามกลางคืนแล้วครับผม ฝั่งเราก็นี่ฮะ
กล้องมันด้านเราแล้วครับทุกท่านเนาะ
เราเปิดไฟรถให้เขาไหม เราจะได้มองเห็นเขา
ข่าวลงพื้นที่หลังจากที่ทราบรายงานข่าวในช่วงแรกเนี่ยก็จะมี
มีนักข่าวมายามกลางคืนนะทุกคนไม่รู้ใครมานะฮะ
กล้องผมอยู่ไหนพี่ตุ้มตาม
มา
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
ครับอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านลุง เรามีทีมของเราอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ อ้าว ขอจบคลิปไปก่อนครับฝากกดไลค์แชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้เกิดอะไรขึ้นที่บ้านลุงครับ